ไอ้หนูนี่เมื่อเช้าเดมอนเนี่ยแล้วมีอะไรสงสัยต่อเนื่องไหมหมดไปเป็นครอบครัวไป มีอะไรไหม มีพอไปฝึกแล้วกลางวันมาถึงเย็นนี่มีอะไรสงสัยไหม
ค่ะกราบขอโอกาสหลวงตาเจ้าค่ะคือ
มันชื่อโดเรมอนหรือชื่อม่อนอย่างเดียว
ตอน ม่อนอย่างเดียวค่ะ
ม่อนอย่างเดียว ม่อน
ค่ะ
อ๋อชื่อม่อนอย่างเดียว
คือ ตอนขยับตัวค่ะภาพมันจะมายากมากเลยอะค่ะแต่ถ้านั่งนิ่งๆยืนนิ่งๆอะค่ะ มันจะชัดกว่าหรือแบบถ้านอนก่อนที่จะหลับอะค่ะจะชัดเป็นพิเศษเลย
ก็อย่างนั้นเนี่ยมันใหม่ๆไม่ชำนาญพอร่างกายเคลื่อนไหวอะไรปุ๊บมันก็ทำไม่ได้ไม่เห็นแต่ต่อไปเดี๋ยวมันชำนาญยังฝึก
ก็ตอนนี้พยายามดูภาพอะค่ะให้ติดตาแล้วแบบพอหลับตาก็คือต้องนึกได้เลยพยายามเอาภาพนั้นให้ติดอะค่ะติดไปเป็นภาพๆเป็นส่วนๆแล้วเอามาประกอบ
ใช่ใช่ ต้องอย่างนั้นเนี่ยลูกมันใหม่ๆมันก็เราเวลาเราเคลื่อนที่มันรู้สึกว่า
ค่ะแบบตามันยังเห็น
มันพอร่างกายเคลื่อนที่จิตมันก็เคลื่อนด้วย
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆมันไม่เกี่ยวกัน
ค่ะ
ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ทำงานไปตามปกติ
ค่ะ
แต่จิตเนี่ยมันเอาไปใช้ทำงานได้มันไปใช้อำนาจจิตทำงานได้อย่างเอาอำนาจจิตไปใช้ ในการพิจารณาความตายหน้าผุดผุพังเป็นอุกานิมิตปฏิภาณนิมิตได้
ค่ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เนี่ย ไอ้พวกเรา ให้เดี๋ยวให้พวกแม่ชีเขาสอนหนู การใช้อำนาจจิตมันฝึกได้ลูกมันฝึกใช้พิจารณากายแล้วมันใช้ อย่างเช่นขันธ์ห้าทำงานทำอะไร อำนาจจิตใช้จิตอธิษฐาน ในบทพลังลมปราณอธิษฐานจิตหนูก็ทำได้มันคนละเรื่องกัน เขาเข้าใจไหมว่าขันธ์ห้าทำอะไรจิตก็มันอธิษฐานได้
ค่ะเขาคือเห็นภาพแล้วค่ะเพราะว่าตอนทำงานไปอะค่ะแบบมันคิดเรื่องอื่นได้อะค่ะแต่คือมัน เหมือนมันสู้กันนะคะมันยังไม่ค่อยชัดก็พยายามให้มันชัดขึ้นเรื่อย
แต่ต่อไปพอหนูฝึกชำนาญแล้วขันธ์ห้าไม่ว่าจะทำกิจการงานใดมันก็จะไม่จิตใจข้างในเนี่ยมันจะไม่ปล่อยฟุ้งซ่านเสียประโยชน์เปล่าๆเอามาพิจารณากายความตายหน้าเปื่อยผุพังอาจจะนิพพานไปเลย
ๆค่ะ ตอนแรกตอนก่อนจะมาที่เนี่ยค่ะ เปลี่ยนไปเป็นดูจิตตอนนั้นที่ยังสลับกันอยู่อะค่ะพอทำงานก็จะมาดูจิตแล้วก็อาจจะบริกรรมไปอะค่ะบริกรรมแล้วมันยังทำงานได้อยู่
อย่างนั้นมันจะเสียมันยังจะเสียเวลา เพราะว่าการพิจารณากายมันจะไม่ชัดเลย ไปดูจิตบ้างบริกรรมบ้าง พิจารณากายบ้างอันเนี้ย หนูจะไม่ชัดเลยหนูเริ่มเห็นกายเป็น ตอนหนูนั่งแล้วก็นั่งนิ่งๆหรือยืนนิ่งๆหนูสามารถน้อมพิจารณากายตายเน่าเปื่อยผุพังสลายเป็นดินน้ำลมไฟเผาไป เป็นอุกานิปฏิภาณนิมิตได้แล้วเนี่ยในตอนที่กายนิ่งๆอะเนาะ
ค่ะ
หนูก็ต้องอันเนี้ยฝึกหัดตอนเดินหนูก็ สามารถที่จะ ให้ทำอย่างเงี้ยให้ต่อเนื่องไปเลยอย่าไปเอาอย่างอื่นเข้ามาแทรกอีก
ค่ะ
อย่างที่ว่า เวลาเราเดินยืนก่อนเรายืนนิ่งๆแล้วเราก็ น้อมกายเราเทียบกับคนอื่นที่ตายเน่าเปื่อยผุพังเนาะสลายดินน้ำลมไฟเนี่ย ตอนเรายืนนิ่งๆเราน้อมพิจารณาได้ชัดเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้หนูก็วิธีอ่ะหลวงตาก็เคยก็ตอนฝึกหัดก็เป็นอย่างหนูเนี่ย
ต้องนิ่ง
หลวงตาก็ ให้เท้ามันไปช้าๆก้าวเดินช้าๆแต่ให้ภาพในใจมันอยู่ ค่อยๆค่อยๆก้าวเท้าออกไป แต่มันไม่ได้สนใจเท้าที่ก้าวออกไป แต่ก้าวเดินช้าๆแต่ให้สนใจที่ว่าภาพไอ้อุกหานิมิตปฏิภาณนิมิตเรื่องตายเน่าเปื่อยวางสลายเป็นดินน้ำลมไฟเป็นอากาศไปไม่เหลือตัวตนเนี่ยให้มันอยู่ในใจตลอดเวลาเท้าก็เดินไปเรื่อยๆแต่ข้างในอ่ะ ให้ภาพอุกหานิมิตปฏิภาณนิมิตให้มันอยู่ เดินไปเท้าเนี่ยขอให้ไปเดินไม่ไปเดินชนอะไรก็แล้วกัน เราเดินถนนกว้างๆเนี่ยมันก็ไปชนอะไรหรอก
ๆค่ะ
เราก็ค่อยๆเดินแต่เพื่อจะรักษา ภาพอุกานิมิตปฏิภาณนิมิตให้มันอยู่ในใจได้เราค่อยๆเดินให้เร็วขึ้นอีกหน่อยเดินเร็วขึ้นอีกหน่อยเดินเร็วขึ้นอีกหน่อยเดินเร็วขึ้นอีกหน่อยภาพก็ยังอยู่เว้ยอย่างเงี้ยต่อไปก็หนูจะหกกระเบนตีลังกาทำอะไรก็ภาพอุกานิมิตเบอร์นี้ก็ไม่เคยหายเลย
ค่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ ตอนนี้ตอนเดินมันจะเพิ่งได้แค่ stage แรกที่ตายอะค่ะแล้วมันก็จะหายแล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับมาใหม่แล้วเดี๋ยวหลงแล้วกลับมาอีกมันจะสั้นมากค่ะตอนเนี้ยที่เริ่ม
ใช่ใช่เพราะว่าหนูยังไม่ชำนาญก็ ตอนที่จะเคลื่อนเนี่ย หนูตัวเวลาจะลุกอะนั่งแล้วเห็นชัดค่อยๆลุกแล้วก็ แต่ภาพเหมือนกับภาพว่ามันอยู่
ค่ะ
เหมือนอะไรล่ะ คล้ายๆกับ อะไรนะหนูนั่งอยู่ใช่ไหม แล้วหนูถือแก้วน้ำเต็มๆอ่ะ แก้วน้ำใส่น้ำเต็มๆอ่ะ หนูทำยังไงอ่ะเวลาว่า จากนั่งแล้วลุกขึ้นยืนจากยืนแล้วก็เดินแล้วให้น้ำในแก้วไม่หกอ่ะ
ค่ะก็ต้องมีสติระวังช้าๆช้า
แล้วก็ไอ้ภาพอ่ะ ว่าเวลาหนูเดินไปใช่ไหมหนูมีน้ำในแก้วเต็มๆใช่ไหม
ๆค่ะ
หนูลุกขึ้นเนี่ย แล้วก็น้ำในแก้วก็ยังเต็มอยู่ไม่หก แล้วก็พอยืนก็ไม่หกแต่ตอนพอก้าวเดินน้ำเริ่มกระชอกกระแฉกกระชอกกระแฉกเริ่มหกเนี่ยหนูก็ต้อง เดินช้าๆไปด้วยแล้วไม่ให้ชนอะไรแต่น้ำในแก้วก็ต้องไม่หกอ่ะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แบบเดียวกันเลยไอ้ภาพอุกานิมิตปฏิภาณนิมิตในใจเหมือนน้ำในแก้วที่หนูจะต้อง ประคองรักษาไม่หกแต่แล้วหนูก็ต้องไปเดินไม่เดินไปชนนู่นชนนี่
ค่ะ
ต่อไปหนูก็มีความชำนาญแล้วหนูก็สามารถที่จะเดินเร็วน้ำในแก้วก็ไม่หกเหมือนกันเดินเร็วแล้วก็ในใจก็ อย่างพวกเนี้ย ก็ต้องฝึกอย่างพวกที่เป็นหลวงตาเคยดูในพวกที่เขาเด็กเสิร์ฟในดูในคลิปวิดีโออะไรพวกเด็กเสิร์ฟที่มันเขาเคลื่อนที่เร็วๆนะไอ้แก้วอยู่ในมือบางทีต้องสองแก้วสามแก้วเขาก็ไม่หกนะ มันต้องฝึกมากเลยเนี่ยอย่างเราเนี่ย แค่แก้วเดียวอ่ะเดินไปจะไปส่งแขกก็หกหมดแล้ว แต่นี่มันไปบางทีมันใส่อะไรนะ รถไอ้สเก็ตสเกิร์ตอะไรด้วยนะเด็กเสิร์ฟอ่ะบางทีเป็นสเก็ตด้วยบางทีก็ ไอ้ขี่จักรยานไปส่งด้วยอะไรนะบางทีมันมีเป็นไอ้อะไรนะรีสอร์ทมันก็กว้างอ่ะ เขาก็ไปปื๊ดไปเงี้ย ทีแต่ไปสเก็ตไปด้วย ไม่หกนะ ถือไปสองมือไม่หก หรือพวกนี้น่ะอะไรนะที่เขาเล่นกายกรรมอ่ะ เคยดูไหม กายกรรมที่มัน ไอเอาอะไรไว้บนหัวบ้างเอาเด็กขี่คอบ้างเอาไม้ถือไปแล้วก็เขาก็เคลื่อนที่ไปก็ไม่ร่วงนะ มันต้องทรงตัวดีมากเลย เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไอ้พวกนี้ต้องฝึกหรอกต้องฝึก ไม่ยากหรอกเพราะว่ามันเหมือนกับประคองนั่นแหละ ไอ้ อุคคหนิมิตปฏิภาคนิมิตไม่ใหม่มันก็จะเคลื่อนแล้วมันก็จะหายไปมันเหมือนกับแก้วน้ำก็หกหรือพวกมายากลเนี่ยมีคนขี่คออยู่แล้วก็ถือไม้ไปด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ร่วงนะ ถือไม้ถือของไปก็ไม่ร่วง
ขอบคุณเจ้าค่ะ
เข้าใจเนาะ เราต้องฝึกอ่ะฝึกไม่นานหรอกแป๊บเดียวอย่างหนูเนี่ยฝึกแป๊บเดียวทำได้แหละ ถ้าหนูเคยเห็นแบบนี้